พระเจ้าอวยพระพรให้พระเจ้าจงมีความสุขพระเจ้าทำได้จงมีความสุขเลยด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พระสงฆ์
ด้วยอำนาจแห่งบุญนี้พระได้มีไหว้ตายเกิดขอเถิดไปนะ
ไปดูช่องไหนมา
รับบุญ
สไตล์ฮิปปี้อะเอ้ยฮิปปี้เออนั่นแหละมันก็เลยแบบ
ฮิปปี้ ไม่ใช่ดินี่เราก็ทำผมทรงหีเวฟด้วย
เออนั่นแหละ เฮวี่
เฮฟวี่
เออนั่นแหละเราก็แบบข่วนกับฟึดฟัด
ได้ไหม
ได้ไหมล่ะ
เวลาพี่เขาฟิลมาได้
ได้
ฟันชูฟัน
ไหม ได้เลย
ได้ป่ะ
ได้
ไอ้เหี้ยกล้องแตกโดนฟันกูนะ
มีล้าวอ่ะ
ฟันกูแข็งแรงนะเว้ย
ด้วย โอ๊ย
ไม่ปกติเท่าไหร่ที่เราจะไปถ่าย
อะไร ดี
ศิลปินนักร้องทั่วๆไปนะแต่ว่าผมจะเริ่มเปลี่ยนเวแล้วผมไม่เอาแบบตลกแล้ว
ต้องเปิดที่คนนี้เท่านั้น
คือคนแรกที่ผมมาเลยเป็นนักร้อง
โอ้ย
ใช่
นะครับเดี๋ยวต่อจากเขาเป็นนักร้องก็จะเป็นทนายไพศาลแล้วก็จะ
นี่คุณเอาทุกอาชีพเลยเนี่ย
<laughs> อำนาจครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีน้องบอสนั่นเ
สวัสดี
น้องอำนาจ
อง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องอำนาจโอ้ย
แต่คนส่วนมากรู้จักในชื่อน้องอำนาจ
รู้อยู่แล้ว
ใช่เขาเรียกว่า
น้องอำนาจดองดอง
เออนั่นแหละแล้วแต่เขาจะเรียกอะไรก็หันหมดนะพี่ล่าสุดไปเดินเข้าสารเขาเรียกไอ้เวนผมเออว่าครับว่าไงครับอย่างเงี้ย
จังหวะเขาเรียกหัวเขาบอก แล้วเราก็เดินผ่านพอดี
เออมันเป็นชื่อที่เพื่อนเพื่อนเรียกเออเราก็เลยคุ้นหูให้เพื่อนเราเรียกว่าอะไรเงี้ย
อำนาจนี่ต้องบอกว่าช่วงนี้นะกระแส นักร้อง เพลงอะไรโอ้โหคุณมาหมดเลยตอนนี้ปีนี้มันเป็นปีของคุณอย่างนี้นะคุณ
อืม
โอ้ยเป็นปีของน้องมา2
อำนาจ
ปีแล้วยาวต่อเนื่องมา
มัน จะยาวไปนะคุณจะ อยู่เป็นอมตะ
มันผมว่าถ้าใช้คำว่าปีของผมมันไม่ได้มันอยู่ที่ว่าคนเขาคิดยังไงมากกว่าผมมาพูดเรื่องนี้ไม่ได้หมายถึงว่าแบบพูดออกมาเองว่าเป็นปีของผมไม่ได้มันต้องเป็นคนอื่นบอกหรือมันปีของเราวะน่าจะใช่ป่ะ
มันปีของเราแหละปีของเรา
เออก็ได้หลงตัวเองไปก่อน
ใช่ปีของเรา
หลงตัวเองไปก่อน
ใครเอาเราไม่อยู่หรอกนะชั่วโมงเนี้ยมันก็ต้องวงเราแล้วอะ
อวยกันไปก่อนปีนี้ก็ปีของพี่เหมือนกันเนี่ย
ใช่ ดี
ดี
ไปต่อ ต้องคุยกันก่อนว่าก่อนหน้านี้ที่จะมาเป็นแบบศิลปินแบบเต็มตัวแบบ จริงจังเลยอะหนูทำอะไรมาก่อน เรียนที่ไหนก่อน
ผมมาเรียนราชมงคลพระนครครับแล้วว่าเรียนสถาปัตย์มาแต่ว่าทำงานไม่ตรงสาย
ครับ
ราชมงคลคลองหก
พระนครพี่อยู่เทเวศ
เทเวศอ๋อ
ใช่ครับอยู่เทเวศอยู่ตรงเขตเทเวศ
แถวบริษัท
แถวฝั่งร้านหลวงร้านหลวง
สะพานขาว
แถวๆนั้นแหละครับ ไอ้แต่ว่าผมเล่นอยู่ในวัดเทวราชกุญชรที่มีเทพทันใจที่เขากำลังดังเลยตอนนี้
อ๋อที่เขาเป็นกระแสกันอยู่นะไปขออะไรที่นั่นขอได้ขอสำเร็จ
ใช่ใช่พวกนี้ว่าจะเอาสักงวดหนึ่ง
เขาจะให้ไหม
ไม่น่าจะให้ เขาบอก
เขาถนัดเรื่องหวย มีใครพอรู้ไหมเรื่องเทพที่ไหนแบบหวยคือองค์เนี้ยคือถ้าไหว้แล้วหูถูกหวยแน่
ไม่น่าจะมีผมว่าแต่ว่าผมไปเทพทันใจมาเขามีแต่คนรวยๆทั้งนั้นเลยคนรวยๆไปไหว้ไปแบบไปขอพรอะไรเงี้ยผมก็เลยไปแฝงตัวเขาพรุ่งนี้แหละเจอแน่วันที่16
เราได้รวยเขา
รวยกับเขานั่นแหละ
ถูกหวยอ่ะ
ผมขอพรไปแล้วเดี๋ยวผมจะกลับไป
ไปแก้บนอะไรเขาไว้ถ้าแบบถ้าประสบความสำเร็จ
แก้วกาแฟ
แก้วกาแฟ
ซื้อกาแฟไปสักแก้วหนึ่ง
อ๋อเป็นการอ๋อถูกหวย10สมมติ12 ล้านกาแฟแก้วหนึ่ง
ใช่ครับ สัก40 บาท
12 ล้าน40 บาท
ช็อตเข้ม
นี่เมื่อคืนท่านมาเข้าฝันแล้วนะ
บอกว่าไง
ไว้ตรงนั้นแหละ
ถ้าคงงง แม่งมันไม่ขอนกันเลยวะทำไมมันดูแบบต่างๆไงนะ
มันไม่ใช่แล้วสรุปไม่ทันใจจริงๆสรุป ก็ได้แหละครับผมเรียนที่ราชมงคลพระนครมาแล้วก็แต่ว่าช่วงระหว่างที่เรียนอ่ะผมทำงานกลางคืนด้วยร้องเพลงกลางคืนตั้งแต่
คือเป็นนักร้องอยู่แล้ว
ใช่ผมเล่นดนตรีกลางคืนตั้งแต่ตอนอายุ17ตอนที่สมัยที่เรียนปวชก็คือเทียบเท่ากับม.ปลายครับ
ครับ ครับ
ตอนเรียนมหาลัยก็ยังทำงานร้องเพลงอยู่จนมาถึงตอนนี้ทุกวันนี้ครับ
ช่วงนั้นที่ร้องเพลงอยู่ตอนที่ร้องที่ไหนจำได้ไหมที่
ผมร้องร้านอาหารร้านประจำทั่วไปเลยครับก็คือแบบโหตอนผมเล่นตอนนั้นน่ะค่าตัวแบบ250เองอะเล่น2 ชั่วโมงอะ
250
ใช่2 ชั่วโมง250ครับ
โห
ต่อที่ใช่ไหมลูก
ต่อที่หนึ่งครับ
วันหนึ่งคืนหนึ่งวิ่งกี่ที่
อุ้ยที่เดียวก็เก่งแล้ว
ตอนนั้นนะ
ใช่ครับ
อ๋อเพราะมัน2 ชั่วโมง
แบบเด็กๆอยู่เลยคือแบบ
เรียนด้วยไงเรียนด้วยใช่
เรียนด้วย เราคือขอแค่ได้เงินได้ทำงานก็แบบดีใจแล้วตอนสมัยนั้น
เพราะเราชอบคนชอบร้องเพลงอยู่แล้ว
ชอบร้องเพลงใช่ครับผมมาทำวงดนตรีกับเพื่อนตั้งแต่ตอนสมัยเรียนม.ต้นครับแต่ว่าทำอาชีพจริงๆก็คือตอนปี54หลังจากน้ำท่วมเสร็จปุ๊บก็ลุย
มีอะไร
อ่า
เลยเรียนสถาปัตย์มาจบสถาปัตย์เลยอ่ะ
คือพอมันบอกสถาปัตย์ความรู้สึกพี่อะพี่รู้สึกว่ามันคนละทางหรือเปล่าว่ามันสายหนูมาสายนักร้องอ่ะ
แต่ศิลปะไงก็ใช้ได้
เออใช่แต่
ดนตรีในด้านหนึ่งก็คือศิลปะ
ผมไม่เคยเห็นคนไหนวาดรูปแล้วร้องเพลงอ่ะ
คือจริงๆแล้วอะผมเพิ่งมารู้ตัวเองเมื่อประมาณปีนี้แหละว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ผมถนัดอะคืองานอาร์ตด้วยพี่งานศิลปะผมชอบงานศิลปะ
วาดรูป
ใช่งานแบบงานแฟชั่นงาน
ออกแบบ
แบบ
ที่มันเป็นงาน art อะครับงานที่มันใช้สมอง
ใช่
มากกว่าฝีมืออะมันแบบผมชอบงาน art แล้วเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นไม่ตรงสายก็จริงนะแต่ผมมองว่าผมเรียนสถาปัตย์อะผมได้ใช้กับชีวิตประจำวันเยอะมากนะพี่
มันมีช่วงหนึ่งที่แบบรู้สึกว่า ฉันมาทำอะไรที่นี่ไหม
เฮ้ยมีพี่ตอนเรียนจบคือวัยรุ่นยุคเราอ่ะมันจะเป็นยุคที่แบบพ่อแม่จะคาดหวังให้เราเรียนให้จบ
อ่า อืม
อ่า
แล้วก็มีการงานทำที่ดีเ
ที่ดี
อืม
ชื่อไหมว่าตอนร้องเพลงอ่ะที่บ้านผมแบบมีแอบมีไม่เห็นด้วยนะแอบมีความแบบกังวลใจว่าผมจะไปทำงานกลางคืนแล้วมันจะแบบ
เออ
เฮ้ยมันจะไปไม่รอดมันจะไส้แห้งเมื่อวะ
เสเพ เดี๋ยวมัน
อืมอืม
ติดผู้หญิงติดเหล้าติดยาหรือเปล่าเราทำงานก็จริงนะแต่แบบเส้นทางร้องเพลงอ่ะเราได้เงินแต่เราไม่รู้ว่าเราอนาคตเราอยู่ตรงไหน
เออ อืม
อ่า
เราไม่รู้เลยว่าเราอยู่ตรงไหนแล้วเราจะไงต่อเรียนจบแล้วทีนี้มันเป็นทางแก้ของชีวิตอ่ะ
ครับ
จะสถาปัตย์ไหมล่ะหรือนักร้องหรือยังไง
อืม
อืม
ตอนนั้นผมคิดหนักมากแล้วรู้สึกว่าผมเคยมีถอดใจ ถอดใจที่จะแบบ จะไม่ไปร้องต่อแล้วเพราะตอนนั้นมันอิเล็กเขะขะมากอะพี่
อืม
ผมร้องเพลงแบบวันๆอ่ะคือช่วงนั้นยุคต้องเท้าความไปก่อนว่าสมัยนั้นที่ผมเล่นดนตรีตอนเรียนจบอ่ะเลเก้มันดังเพื่อชีวิตมันดัง
อืม อืม
อ๋อครับ
แล้วแบบว่าผมก็ใช้เสียงหนักมากกินเหล้าโหอยากเป็นแบบสไตล์ฮิปปี้อ่ะเอ้ยฮิปปี้นั่นแหละ
ฮิปปี้ เออ
มันก็เลยแบบ
ไม่ใช่ดินี่เราก็ทำผมทรงหีเวฟด้วย
นั่นแหละ เฮ้ยพี่
เฮฟวี่
นั่นแหละแล้วก็แบบคือมันชอบ กินเหล้ามันชอบ
อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวคำเดี๋ยวเขารู้ว่าเมียตลก
เล่นตั้งนานแล้วเพิ่งจะมาขำอะไรวะ
แล้วก็คือมันชอบเราชอบกินเหล้าด้วย ไอ้แบ๊กของหล่น
แม่งโมโหตัวเอง มุกแม่งเล่นมาตั้งนานแล้วเพิ่งคนดูเพิ่งมาขำอะไรวะเนี่ย
เคยจะถอดใจว่าเราจะแบบเราร้องมันจะไปไม่รอด
อืม
สมัยนั้นอะเพลงเลเก้มันดัง
อืม
ครับ
แล้วแบบเพื่อชีวิตอะมันต้องดื่มมากๆ
อืม
เสียงเราพังทุกวันอะ
อ๋อจะได้ feel
โอ้
และแขกต้องให้และแปลกนะแขกเนี่ยเห็นนักร้องเอาไม่เอาวงคอนเสิร์ตทั่วไปนะเอา
กลางคืนอะ
วงร้านอะเห็นนักร้องไม่ได้ ต้องให้กินทำไมอะ
enjoy เป็นคนพวกเดียวกันกลุ่มเดียวกัน
อยากจะมีส่วนร่วม
อยากจะแบบ keep in touch อยากจะแบบ in touch หน่อย
ตอนที่เดินมาให้
อินทัศคืออะไรพี่
ที่อินทัศก็คือเป็น นักร้องรุ่นเก่ารุ่นสุรพลพวกนู้นนานแล้วเดี๋ยวพี่เอารูปให้ดู
อ๋อ โอเคขอบคุณมาก
ใช่ครับ
เราเรียนโรงเรียนวัดเทวราชด้วย <laughs> เขาไม่ได้สอนอะ เสียงมันพังทุกวันแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยนักร้องเราไม่รุ่งแน่เลยว่ะเดี๋ยวเราถ้าเกิดเราเห็นพี่ๆเราได้ดีใช่ไหมเรียนจบอะไปเป็นแบบไปเป็นทำรับเหมาเอ้ยไปทำ
อืม
เป็น interior
interior เอ้ย
เออ เงินทั้งนั้นนะ
ชีวิตเขาแม่งดูดีจังวะ
เออ
กูยังเมาอยู่เลยเดี๋ยวมาไอจังหวะที่กำลังคิดเรื่องชีวิตไอแฮงค์เมื่อคืนยังไม่หายหัวยังเอียงอยู่เลยพี่นึกออกปะแล้วก็แบบอยากจะถอดใจร้องเพลงเฮ้ยเราอาจจะไม่ได้ไปต่อแต่ข้อดีคือวันนั้นนะผมรู้สึกว่า
เออ
อยากลองดูสักตั้งอยากดื้อคือผมเป็นคนดื้ออยู่แล้ว
อืม
อืม
อยากลองดื้อกับพ่อแม่คือเด็กวัยรุ่นน่ะพ่อแม่บอกให้ทำอะไรเราจะรู้สึกค้านหน่อยๆยิ่ง
เออ ช่วงอายุ
ใช่ใช่
พ่อแม่บอกให้ไปทำรับเหมาสิไปทำแนวนั้น
เราจะไม่ทำ
จริงๆแล้วเราไม่ได้ดื้อนะมันมีความผิดพลาดของผู้ใหญ่ทุกยุคทุกสมัยนั่นแหละทำให้พวกเราเป็นแบบนี้หนูจำไว้เลยหนูลองนึกย้อนไป
เป็นเหมือนกันเหรอ
เห็นป่ะเห็นป่ะ พี่รู้
โอ้ยแล้วใส่สร้อยมาซะด้วย
มีอนาคตได้
ควรครับฟึดฟัด
ได้ไหม ได้ไหมล่ะได้
เวลาพี่ก็ฟิลมาได้ไหม
ฟันเลยชุมฟัน
ได้ป่ะได้ไอ้เหี้ยกล้องแตกโดนฟันกูนะ
มีล้าวอ่ะ
ฟันกูแข็งแรงนะเว้ย
วิธีการเลี้ยงลูกของพ่อแม่แต่ละท่านเขาก็จะไม่เหมือนกัน
ไม่ผิดหรอกไม่ผิดหรอก
ผมบอกนะภูมิภาคมีส่วนอ่ะอย่างเด็กต่างจังหวัดก็จะเป็นอีกเวนึง กรุงเทพก็เป็นอีกเวนึง
เขาพี่เป็นเด็กภาคไหนครับ
เป็นเด็กตจว
โอ้โห
ต่างจังหวัด
จะถาม
นั่งบขส.
คิดจะพูดอะไรก็พูดเมื่อกี้จะไม่ได้จะมุกนะเมื่อกี้ไม่ได้จะมุกเลยแม่ไปยังไงวะเป็นเด็กต่อจว
เด็กต่างจังหวัด
เด็กต่างจังหวัดครับผม
เป็นคนคลกส
โกโลโกโส
ถูกต้อง
เป็นคนจอรอดิจังไร
จังเลย คนจังเลย
โอเคจังเลยจังเลย
นั่นแหละบางทีมันก็แต่ภูมิภาคมีผมว่ามันมีส่วนบางทีการสอนแต่รูปแบบก็ไม่เหมือนกันต้องบอกว่ายุคเขากับยุคเรามันไม่เหมือนกันผมเคยเห็นนะคลิปนะบางคลิป
อือฮึ
TikTok นะ
อืม
คนเอามาลงนะ YouTube อะไรก็ดีมีวัยรุ่นนะออกมาพูดเรื่องว่าแบบกูโตมากูต้องเลี้ยงพ่อแม่วะทำไมกูโตมากูต้องทำนู่นกูต้องทำนี่หรืออะไรแบบเนี้ยผมแค่รู้สึกว่าจริงๆแล้วอย่าไปโทษเขา
อืม
ยุคเขาที่เขาสอนในแบบของเขาเพราะว่ายุคเขาอ่ะมันคือเขาเจอแบบนั้น
เขาเจอมาแบบนั้นเขาเจอมาแบบนั้น
อืมอืมอืม
ยุคเราแบบนี้
มันไม่ผิด
ไม่มี
ไม่ผิด
มันอยู่
อะไรผิด
มันไม่มีอะไรผิด
ที่วิธีการอยู่ที่วิธีการ
ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกพูดเรื่องจริงด้วยความดื้อก็ร้องเพลงไป
ความดื้อ
ก็ลอง
กูจะร้องอ่ะ
เออเอาสักตั้งหนึ่ง
สู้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 
เอาวะ
แล้วตอนนั้นนะผมแบบผมเล่นดนตรีแบบแนวเรเก้สกาอยู่นะผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากโตไปมากกว่านี้ว่ะ
ด้วยฮีนี่มันเพลงอะไรหุย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เข้าใจ
หุยหุยอะไร
ไม่เข้าใจเลยที่ทำไม
คือร้องแนวนี้เลย
ใช่แนวนี้เลยก็ไปแอบไปใจร้ายกับเพื่อนเพื่อนที่เล่นดนตรีอยู่อะ
คือยังไงจะได้คือยังไง
ผมลาออกจากวงเลย
คุณเป็นนักร้องนำ
ใช่
เอาลูกคุณไปลาออกแล้วเขาจะเอาใครร้องอ่ะ
มาทำเองไง
ผมถึงบอกไงผมใจร้ายกับเพื่อนเลยผมแบบเพราะความทะเยอทะยานของตัวเองอะวันนั้นน่ะหลับหูหลับตาออกมาแต่มารู้ทีหลังว่าเพื่อนโกรธแต่วันนี้เพื่อนเข้าใจแต่วันนี้เพื่อนเข้าใจเราแล้ว
รู้แล้ว
ครับ
มาเข้าใจเราในวันที่เราเป็นอำนาจ
ในวันที่เรามาจุดนี้แล้ว ใช่ครับวันที่เราโตมาจนถึงตอนนี้แต่ตอนนั้นเพื่อนไม่เข้าใจเพื่อนโกรธเพิ่ง
ใช่ใช่
มารู้เหมือนกันว่าเพื่อนโกรธเรามาก
ออกจากวงเก่ามาทำวงใหม่ไปดึงใครมาต่อใครมารวมตัวกันพอทำเสร็จปุ๊บเฮ้ย
ใช่
ออกอีก
ไม่ work
มันอยู่ไม่ได้เว้ย
ไม่ work
เราเลยตัดสินใจไล่ตัวเราเองออกจากวง
ไม่ใช่เขาไม่เก่งนะแต่เราเหมือนรู้สึกเราอยู่ผิดที่เขาอะครบโคตร perfect นะทีมที่ผมทำมาโคตร perfect แต่ตัวเองเรารู้สึกแบบ ฝันเรามันไม่พอมันไม่ถูกจริตเขา
อ่า
จนวันหนึ่งโตขึ้นมาอีกก็รู้สึกว่าแบบความฝันของมนุษย์ไม่จบอะพี่นึกออกปะฝันว่าอยากออกทีวีแล้วออกทีวีแล้วไงต่อมันก็ความฝันมันก็ไปเรื่อยๆไปจนแบบ
ออกตู้เย็นต่อ
ออกตู้เย็นต่อ
มีทีวีแล้วมีตู้เย็น
เอาแคนให้พี่เขาออกไป <laughs> เอาไปเลยเขาบ้าเหรอไม่ใช่มันก็เริ่มเขาเรียกอันไม่ใช่
มีความฝันที่อยากมีแคน
ไม่ นี่ไม่ใช่แคนธรรมดานะ
แคนอะไรครับ
แคนซูเปอร์มวย
โอ้โห อันนี้บินไม่ได้แต่แข็ง
เป็นแขนซูเปอร์แมนแทน
นี่ไม่เข้าใจเนี่ยนี่เขางงนะเขางงว่าแขนซุปเปอร์มวยคืออะไร
ก็คือแขนซูเปอร์แมนนะครับพี่
ก็ดีไง
ดีครับถูกต้องครับ
ถูกต้องครับเยี่ยมมากครับ
เติมความถูกต้อง
นี่ไม่ใช่เมียตลก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าไปบอกใครเขาพี่ก็อายอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่ก็แอบอายว่าเป็นเมียตลกจริงหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยรอบสามที่ออกมาทำนี่คือ
นี่คือวงปัจจุบันครับชื่อวงไอบอสครับ
ปัจจุบัน
ที่อยู่ในทุกวันนี้
ทุกวันนี้วงไอบอส
ก็คือชุดที่ทำเพลงดองดอง
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ดังเปรี้ยงขึ้นมา
ทำวงนี้ขึ้นมาเลยใช้ชื่อวงว่าไอบอส
ชื่อวงว่าไอ้บอส
วงของฉันนี่แหละ
ชื่อวงว่าไอบอส
นานไหมที่เป็นวงนี้ก่อนที่จะมาดังเพลงดองดอง
เฮ้ยนานพี่ลมลุกคลุกคลานเล่นประจำตอนนั้นนะคือผมบอกว่าผมทำวงนี้ตอนนั้นผมไปออกรายการชื่อรายการ Stage Fighter ไมหมูสู้ฟัดแล้วมันมีคนรู้จักขึ้นมาก็เลยทำวงนี้ขึ้นมาแล้วก็เล่นแบบรับงานอีเวนต์ด้วยคอนเสิร์ตด้วย เล่นประจำไปด้วยหารายได้มาด้วยจน จนมาซบเซา
ครับ
จนเราเริ่มไม่มีคนรู้จักแล้วชื่อเราเริ่มจาง
อืมอืม
ก็เลยแบบคุยกับน้องทีมงานไอ้เป็กบอกว่าเป็กว่าเฮ้ยพี่ตอนนี้ TikTok แม่งมาเว้ยแต่ก่อนมันมีผมมันเป็นคนไม่เคยนะผมเรื่องนี้ผมไม่เคยบอกใครผมเป็นคนไม่เก่งเรื่องถ่ายวิดีโอไม่เก่งเรื่องการทำคอนเทนต์ถ่ายคลิปถ่ายรูปอะไรเงี้ยไม่ชอบเลยไม่ชอบเลยเว้ยพี่
อืม อืม
แต่คือจู่ๆน้องก็แบบชวนทำให้พี่ทำ TikTok เลยพี่มันจำเป็นนะเว้ยพี่แ
อืม
อืม
ล้วตอนนี้คนมันกำลังแบบเล่น TikTok กัน
เขาเสพทางนี้เยอะใช่ใช่
อ่าโซเชียลอ่ะ
แล้วเราก็รู้สึกว่าอ๋อลองทำดูก็ได้ตอนนั้นก็ไม่มีอะไรก็แค่ถ่ายคลิปกันเล่นร้องเพลงกันธรรมดาเฮ้ยคนดู1,000เฮ้ยโคตรเยอะเลยว่ะ
อืม
นึกออกปะคนดู1,000นี่มันทั้งตำบลเลยถ้าจะทั้งตำบลน่ะ
อ่า เออถ้าเป็นในหมู่บ้านกันเนี่ยก็เครือนี้ทั้งหมดอ่ะ
โอ้ทั้งหมู่บ้านน่ะแบบคนดู
เออ
2,000 ไปประมาณทำคลิปไปมาเฮ้ย 60,000 โอ้โหนั่งวันๆไม่ทำอะไรเลยนะนั่งดูแต่คลิปปัด
ดูยอด
refresh refresh
อืมอืม
เออเขาเออเช็คเลย
เท่าไหร่แล้ว หมื่นแล้วว่าตีมือเลยเฮ้ยหมื่นแล้วเว้ยโอ้โหมันโคตรดีใจเลยรู้สึกเนี่ยแหละเพราะว่าตอนนั้นผมต้องบอกว่ามันยังไม่มีใครทำครับ
เออ
อ่า
อืม
มันยังอาจจะมีแหละแต่มันยังไม่ค่อยมีใครทำแบบทำคลิปร้องเพลงตามร้านแล้วลงโซเชียลมีเดีย TikTok อะไรเงี้ย
น้อยพี่บอกเลย
ทำ
ส่วนมากก็จะมีแต่แอบถ่ายคนหมายถึงคนแอบถ่ายแล้วเอามา
คนดูอ่ะ
feel นั้น
ลงใช่ใช่
คนดูแอบถ่าย
เราก็เลยแบบเอ้ยหรือมันอาจจะใหม่วะตอนนั้นก็ไม่รู้นะครับแค่รู้สึกว่าเอ้ยทำแล้วมันดีก็เลยทำมีอะไรที่เราสามารถสร้างเป็นตัวตนแบบใหม่แล้วมันก็เลยชวนเพื่อนปกติที่วงอะชอบเอาเพลงมา
อืม
rearrange กันอยู่แล้ว
ครับ
อืม
ลงไปปุ๊บ ไม่รู้ตอนนั้นไม่มีอะไรเลยของที่มีเนี่ยเอามาทำของที่บ้านมีอะไรแต่เอามากองไปที่ทำงานให้หมด
อืม
เฮ้ยคนแม่งชอบเว้ยคนแม่งชอบแต่เชื่อไหมในใจผมมาคิดอะคนอื่นแม่งทำมากันเยอะแล้วก
อืม อืม
ูยังตัวเล็กอยู่เลย
อืม
ทำยังไงให้มันแบบ ให้มันใหญ่ขึ้นให้มันแบบมันดูเหมือนเราแบบเฉิดฉายได้มากกว่านี้
ให้ใหญ่
อืม
อะไรเงี้ยก็เริ่มแบบจริงจังเริ่มการ rearrange เพลง cover เพลง
อืม
ทำนู่นนี่นั่นให้มันแบบให้มันเป็นตัวเองมากที่สุดไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นคนริเริ่มนะแต่แค่พยายามทำให้ตัวเองแบบแตกต่างมากที่สุด
อืมอืม อืม
อ่า
ประมาณนั้นครับก็เลยมาเป็นวงไอบอสที่ทำใน TikTok ในทุกวันนี้ จุดเริ่มต้นตรงนั้นเลย
จนมานี่ดองดองมาเป็นนางฟ้ากับควายอีก
ด้วยอายุด้วยอะไร
นางฟ้าควายนี่ก็ทะลุไปกี่ล้าน
โอ้เยอะมากครับ
เยอะ
ก็ไหวเหมือนดองดองเหมือนกันปุ๊บทีเดียวเหมือนกัน
ไว แต่ว่าความแตกต่างของตอนนางฟ้าควายกับดองมันไม่เหมือนกันครับดองมาเพราะโชคช่วย
อือฮึ
แต่นางฟ้าควายมาเพราะ เราตั้งใจวางแผนไว้ว่านางฟ้ากับควายเนี่ยอย่างไร1
ตั้งใจ
2 3 4ก่อนคลิปนางฟ้ากับควายจะ on air เราทำยังไงก็ได้นางฟ้าผมคุยกับทีมงานหลังบ้านผมเลยผมจะมีทีมงานหลังบ้านทีมงานคอยทำออนไลน์เนี่ยครับทำไงก็ได้นางฟ้ากับควายเป็นที่รู้จักให้ได้แต่ไม่ได้ขอว่านางฟ้ากับควายอ่ะมันดังเพราะผมนะครับไม่ใช่มันผมแค่เป็นองค์ประกอบ
อืม
ครับ
อืม
ส่วนหนึ่งที่เพิ่มโอกาสให้มันสำเร็จเพราะว่าโหรายการเราก็ทำมาดีอ่ะแต่แค่เราแค่เพิ่มโอกาสให้มันคือมันเป็นสิ่งที่ผมภาคภูมิใจ
ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นศิลปินเต็มตัวนะ
เต็มตัว
ศิลปินแบบเต็มตัวเลยอะวิธีการนำเสนอของหนูหรือเวลาวิธีการพูดกับคนดูหรือทำอะไรตรงเนี้ย มันคือเวศิลปินใหญ่เลยนะ
ผมครูพักรักจำพี่ ผมเป็นคนชอบดูศิลปินรุ่นพี่ชอบดูศิลปินรุ่นพี่และศิลปิน ธรรมดาและก็นักดนตรีกลางคืนนักดนตรีเอกมัยทองหล่อแม่งคือปรมาจารย์ขั้นครูของ
ใช่ใช่
สุดยอดนัก skill ดนตรีแห่งชาติ
เพราะว่าย่านนั้นเล่นยากนะ
โอ้โห
ใช่ใช่
เอกมัยทองหล่อสีลมอะไรพวกนี้คือผมว่าเล่นยากนะเพราะว่าคนเขามีความแบบ
จริง
เขามี taste อะ
เขามี taste อ่ะ
เขามี taste ในการฟังเพลง
เขาคือเคยรู้จักเทสลารถไหม
เท สลา
รถเทสลารถไฟฟ้า
ใช่ครับ
ขับดีมากเลยแล้วพอเรามาเป็น น้องบอสพอมาเป็นอำนาจ
ไม่ใช่มันไม่น่ามาเทสลาเคเทสลาหรอ ยังติดใจเทสลาอยู่มันมาได้ยังไง
ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนแล้วหนูเป็นคนมีเอกลักษณ์พี่เขารู้สึกเอ้ย
character เขาชัดน้องอะ
ดี
น่ารัก character ชัดมาก
เป็นข้อดีเป็นข้อดีครับ
เป็นข้อดีพี่จี๊ดชอบบอกว่าพี่ทำนั่นได้ทำนี่ได้ทำนู่นได้แล้วซึ่งพี่ไม่เคยทำเนี่ยวงคอนเสิร์ตที่พี่ทำทุกวันเนี่ย
ครับ
พี่ก็ไม่เคยมีความคิดที่พี่จะทำไม่เคยคิดเลยทั้งที่ตัวเองร้องเพลงได้ก็เถอะแต่ก็ไม่ได้เคยคิดเพราะว่าพี่มองว่ามันเกินตัวไปป่าวะพี่ทำไม่ได้หรอกเพราะว่ามันไม่ใช่สายพี่พี่เป็นตลกให้พี่บีร้องเพลงคนจะฟังเหรอหนึ่งในสองคน
อืม
ใช้คำว่าสองคนเนี่ยเป็นสองคนแรกที่บอกให้พี่ทำวง คือพี่แจ๊ดกับพี่นุ้ยพี่แจ๊ดเป็นคนบอกว่ามึงทำเลยเพราะว่าพี่เอาเรื่องพี่จี๊ดไปเล่าเขานั่งเล่าเรื่องวงพี่บอกเนี่ยพี่จี๊ดบอกมาบอกให้ผมทำวงพี่บอกไอสัตว์ดีมึงทำเลยผมบอกพี่ผมทำได้เหรอเอ้าไอ้เฮียแต่คิดงี้ก็ไม่ต้องทำ
ครับ อืม อืม
มึงยังไม่ลองรู้นี่ไง
เออเออเออนึกออกนึกออก
มึงทำเลย
พี่นายก็จะยั้งมือแต่พี่จีก็จะคอยแบบอ้าว
ใช่
ดัน
ตบตูดได้ตบตูด
พี่จะยัง
ใช่
เอาแค่นี้เลยแม้กระทั่งเพลงดองดองหนูเนี่ย
อืมอืม
พอพี่ตัดสินใจทำวงอ่ะมานั่งเรียงสคริปต์กันว่าเพลงมันคือคอนเสิร์ตมันคืออะไรวะไม่ต้องเล่นยังไงอะไรคือพี่ไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้เลยเอาพูดง่ายๆเลยถ้าให้ทำวงลูกทุ่งนะ พี่บอกเลย แป๊บเดียว พี่เนี่ยแป๊บเดียวเลยเพราะพี่จะคลุกคลีกับเรื่องพวกนี้มา
อืมอืมอืม นึกออกครับ
แต่ถ้าพอมาทำวงเป็นวาไรตี้ที่แบบต้องให้วัยรุ่นดูได้ไม่ดูได้ทุกเพศทุกวัยดูต้องเข้าถึงทุกคนเนี่ยเฮ้ยมันลึกไปพี่เข้าไม่ถึงแล้วพี่ไม่ได้คนฟังเพลง เยอะกูอายุ37ใครจะรู้กูเพิ่งรู้จักบูโนมา พี่เพิ่งรู้จักบูโนมาพี่ไม่รู้พี่เพิ่งรู้จักสนุปด็อกพี่เพิ่งรู้พี่ไม่รู้จักใครเลยแรปเปอร์ในเมืองไทยกูรู้จักโจยี่บอยคนเดียว
อืม <laughs>
นอกนั้นกูไม่รู้จักใครเลยเอาจริงนะว่าพี่อ่ะเพิ่งมาฟังเพลงจริงๆแล้วก็แบบฟังแบบทั่วจริงๆเลยนะคือช่วงมาทำวง 2-3 ปีนั่นแหละที่พี่ไม่เคยฟังเลยพี่อยากคิดได้เหมือนหนูนะคิดแล้วกูจะทำเลย
ใช่
คิดแล้วกูจะเป็นเลยไม่รู้แหละว่าข้างหน้าแม่งเกิดอะไรขึ้นแต่กูจะทำเลยกูต้องไปถึงข้างหน้าพระเจ้าอวยพระพรให้
โอ้ย
พระเจ้าจงมีความสุขพระเจ้าทำได้จงมีความสุขเลยด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
บ้านสอง
ด้วยอำนาจแห่งบุญนี้พระได้มีไหว้ตายเกิดขอเถิดไปนะ
เอ้ย ไปดูช่องไหนมา
รับบุญ ขอบคุณมากนะ
น่ารัก
ขอให้น้องประสบความสำเร็จวันนี้ติดต่อเสื้อเอาอยากได้เสื้ออันนี้คือ
เออนี่ครับเสื้อบัสแนทครับนี่ก็จะ
ถ้า
ค่ะ
เป็นถุงมา
เห็นโลโก้แบบนี้นะ
น่ารักมากเลยนี่
โลโก้แบบนี้
นี่ครับให้
อ่ะเลยขอบคุณครับลูก
ใครอยากได้เสื้อขอบคุณมากนะ
ผมมอบให้นี่
เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ใช่
เป็นแบบนี้
มากขอบคุณน้องมากๆเลยเดี๋ยวพี่ใส่แล้วเราก็จะถ่ายรูปลงช่องเรา
อ่า ใช่
ให้น้อง
เกรงใจชุดแดงเขาไหม
เอ้ย
เดี๋ยวเราจะให้ใส่กระโปรงแดงตัวนี้แหละแต่ใส่เสื้อตัวนี้มันจะเข้ากัน
เหมือนชุดนักเรียน
เข้าชื่ออะไรจี๊ดจ๊าดได้
น่ารักมากเอ้ยหยิบเลย
ช่อง TikTok ตอนนี้
ทุกแพลตฟอร์มจะใช้2ชื่อจะมีชื่อพี่อำนาจแล้วก็ทีมไอบอสครับ
ครับ
ทีมไอบอสแค่นั้นทุกแพลตฟอร์มเลยครับ
ที่เราขึ้นให้
อยากได้แบบวิ่งแบบเป็นข่าว
เดี๋ยวพี่ทำให้
เดี๋ยวพี่ทำให้
อ่ะเจได
ไอ้เจไดมึงทำด้วยนะครับ
นี่เราวิ่งเป็นสี่เหลี่ยมนี้
ช่อง TikTok ตอนนี้
หยิบเลย
ทุกแพลตฟอร์มจะใช้2ชื่อจะมีชื่อพี่อำนาจแล้วก็ทีมไอบอสครับ
ครับ
ทีมไอบอสแค่นั้นทุกแพลตฟอร์มเลยครับ search ที่ไหนก็เจอ
ก็คือจะเป็น YouTube
Instagram Facebook TikTok ทั้งหมดใช้ชื่อนี้หมดเลยครับ
ทั้งหมด ก็คือไปติดตามกันได้
เดี๋ยวเราขึ้นให้ตรงนี้ขึ้นให้ตรงนี้เลย
ทุกแพลตฟอร์มตามนี้เลยนะครับก็ฝาก
ใช่คือตรงนี้
น้องน่ารัก
ด้วยนะครับ
ครับ
ผมเชื่อว่าแฟนคลับน้องเยอะอยู่แล้ว
เยอะมาก
แต่วันนี้อยากให้กระจายความรักที่พวกคุณอาจจะมีศิลปินในดวงใจคุณอยู่แล้วคุณลอง เหลียวหน้ากลับมา มองผู้ชายคนนี้คุณอำนาจ เขามีความน่ารักนะผมเชื่อว่าถ้าใครเคยดูแล้วเนี่ยต้องรักเขา
น้องมีเสน่ห์น่ารัก
คุณจะรักเขาผู้ชายคนนี้
น่ารักแล้วเป็นคนที่มีความคิด
ถูกต้องวงนี้ชื่อวงว่า
ชื่อวงว่าไอบอสครับ
ไอบอสครับผมติดตามวันนี้ขอบคุณน้องนายมากครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณคร
ขอบคุณมากครับขอบัคุณมากเสื้อสวยๆนะครับ
บน่ารักน่ารักจริงๆนี่โชว์เลย
สนใจเสื้อก็ไปติดต่อได้ตามนี้เลยนะครับผมตามเพจที่ขึ้นตาม
แกะเลย
snatch.bkk ครับ
นี่
snack.bkk นะครับขึ้นตามนี้ให้แล้วก็ไปติดต่อได้
แต่ขายอยู่สมุทรสาครนะครับ
นี่ไง
สั่งก็ส่งกันไป
ส่งกันได้ส่งกันได้
ใครอยู่ไกลๆก็ส่งกันไป
ใช่ครับเนี่ยแบบนี้เลยครับ
น่ารักนี
โอ้ยเสื้อสวย
แบบเสื้อแบบนี้คอนเซปต์คือ
่ นี่
snatch ใครใส่แม่งก็เท่ครับ
นี่ใครใส่แม่งก็เท่
ใครใส่แม่งก็เท่
กดติดตามด้วยนะครับติดตามน้องด้วยกดติดตามช่องพวกเราไว้อยากให้เราไปสัมภาษณ์ใครก็พิมพ์เข้ามานะครับตอนนี้เราไม่มีคอนเซ็ปต์ตายตัวเหมือนช่วงแรกๆแล้วสัมภาษณ์ตลกไม่ใช่ละเราจะไปทั่วไป
ใช่
อยากให้เราไปเจอใครก็พิมพ์เข้ามาถ้าไม่
เราอยากไปหาใครเราก็ไป
เกินเบอร์พวกเรามากเราก็จะอยากจะไปให้แล้วกันนะ
ครับ
ขอบคุณทุกคนครับ
แต่ถ้าเกิดอยากเจอบูโนมาก็ไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน บูรมาไว้ก่อน
ค่ะเราไม่ว่างไปสัมภาษณ์เขา
ไม่มีตังค์ซื้อเครื่องบินค่าเครื่องบินไป ไกลไปแล้วจะคุยเขาไม่รู้เรื่องด้วยแต่เมียผมคุยได้แต่ผมคุยไม่รู้เรื่องละ
ครับผม
ขอบคุณทุกคนนะครับฝากกดติดตามช่องพวกเราตามนี้ด้วยนะครับผม
ครับ
คลิปหน้าหาใครไปก่อนละสวัสดี